สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและพี่น้องสปป.ลาวด้วยนะครับวันนี้มีข่าวหลายพื้นที่วันที่ 12 เดือนตุลาคมปี 2023 นะครับ เมื่อวานนี้มีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดในพื้นที่เขตเมืองไวเดียดหรือภาคสกาย กลุ่มปกป้องประชาชนหรือกลุ่มPDFท้องถิ่นบุกเข้าโจมตีสถานีตำรวจ ที่อยู่ในพื้นที่เขตเมืองไวเด็ดนะครับมีสถานีตำรวจอยู่แห่งหนึ่งทางทหารมินองไลน์พร้อมกับตำรวจอีกหลายนายมาประจำการอยู่ในพื้นที่ ตั้งแต่วันที่ 10 ที่ผ่านมากลุ่มปกป้องประชาชนบุกเข้าโจมตีอย่างหนักทำให้ทหารมินองไลน์ได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตไปหลายนายนะครับเนื่องจากน้องๆเยาวชนล้อมหน้าล้อมหลังบุกเข้าโจมตีสถานีตำรวจที่อยู่ในพื้นที่นะครับชอบตั้งด่านตรวจค้นพี่น้องประชาชนอยู่เป็นประจำ ก็เลยบุกเข้าโจมตีในช่วงเวลา 11 โมงกว่าๆนะครับ หลังจากนั้นกลุ่มน้องๆเยาวชนรู้ว่ากองกำลังทหารมินองไลน์กำลังจะเสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่เพื่อจะมาช่วยเหลือพวกพ้องตัวเองมีรถบรรทุกประมาณ 3 คันทหารเกือบ 60 นายพร้อมอาวุธหนักเข้ามาในพื้นที่น้องๆเยาวชนไปวางทุ่นระเบิดในช่วงเวลา 6 โมงเย็นของวันที่ 11 ที่ผ่านมารู้ว่ากองกำลังทหารมินองไลน์ต้องเข้ามาในพื้นที่เพื่อจะมาช่วยเหลือพวกพ้องตัวเอง หลังจากนั้นทหารมินองไลน์เข้ามาในช่วงเช้าของวันที่ 12 วันนี้กลุ่มน้องๆเยาวชนจุดชนวนระเบิดทำให้รถขบวนทหารมินองไลน์ได้รับความเสียหายเกิดขึ้นทหารที่อยู่ในรถได้รับบาดเจ็บกันไปหลายนายแต่ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเสียชีวิตไปกี่นายนะครับเนื่องจากน้องๆเยาวชนไปวางทุ่นระเบิดประมาณ 5 จุดด้วยกันหลังจากนั้นทหารมินองไลน์แตกตื่นกันเกิดขึ้นยิงปืนใหญ่ใส่กลุ่มปกป้องประชาชนอยู่ในพื้นที่นะครับมีการสู้รบกันเกิดขึ้นประมาณ 30 นาทีน้องๆเยาวชนถอนกองกำลังออกมาจากพื้นที่เนื่องจากทหารมินองไลน์ยิงปืนใหญ่ไม่หยุดนะครับทำให้บ้านเรือนพี่น้องชาวบ้านได้รับความเสียหายเกิดขึ้นหลายสิบหลังด้วยกัน ตอนนี้ในพื้นที่เขตเมืองไวเดตกองกำลังทหารมินองไลน์ตรวจค้นอย่างหนักตั้งด่านหลายพื้นที่เพื่อป้องกันน้องๆเยาวชนจะบุกเข้าโจมตีสถานีตำรวจอยู่หลายแห่งด้วยกันครับในเมืองไวเดตนี้มีการสู้รบกันเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งนะครับ 2-3 วันที่ผ่านมาทหารมินองไลน์เสียชีวิตไปจำนวนมากนะครับเนื่องจากน้องๆเยาวชนวางแผนกันบุกเข้าโจมตีขับไล่ทหารมินองไลน์ให้ออกไปจากพื้นที่ ตอนนี้ทหารมินองไลน์เข้ามาในพื้นที่จำนวนมากเพื่อมาป้องกันสถานีตำรวจอยู่หลายแห่งนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่เมืองขินอูหรือภาคสกายเช่นกัน นี่ก็มีการสู้รบกันเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง กองกำลังทหารมินอไลมีกำลังประมาณ100นาย เข้าไปในหมู่บ้านชาตันนะครับ ตั้งแต่วันที่ 10 ที่ผ่านมา เข้าไปทำร้ายพี่น้องชาวบ้านใช้ปืนยิงพี่น้องประชาชนเสียชีวิตไป2คน กล่าวหาว่าพี่น้องชาวบ้านสนับสนุนกลุ่มปกป้องประชาชน ก็เลยยิงปืนใส่ผู้ช่วยผู้กำนันเสียชีวิตไป2คนนะครับ ตั้งแต่วันที่ 10 ที่ผ่านมา น้องๆเยาวชนรู้ข่าวว่ากองกำลังทหารมินลายกลุ่มนี้เข้ามาจับกลุ่มพี่น้องชาวบ้านอยู่หลายคนนะครับ หลังจากนั้นทหารมินลายกำลังจะเคลื่อนขบวนไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง น้องๆเยาวชนไปดักซุ่มโจมตีตามข้างทางในช่วงเวลา 11 โมงกว่าๆของวันที่ 11 เมื่อวานนี้ มีการสู้รบกันเกิดขึ้นประมาณ 2 ชั่วโมงทำให้ทหารมินองลายเสียชีวิตไป 9 นาย กลุ่มน้องๆเยาวชนเสียชีวิตไป 3 นาย บาดเจ็บอีกหลายนายด้วยกันครับ เนื่องจากมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดตามท้องถนนตามทุ่งนาต่างๆ น้องๆเยาวชนบอกกับผู้สื่อข่าวว่ากองกำลังทหารมินองลายกลุ่มนี้โหดร้ายกับพี่น้องชาวบ้าน เวลาเข้าไปในพื้นที่ไปถามนู่นถามนี่ เวลาพี่น้องชาวบ้านไม่บอกกองกำลังทหารมินองลายก็จะใช้ปืนยิงพี่น้องชาวบ้านเสียชีวิตอยู่บ่อยครั้งนะครับ แล้วไถทรัพย์สินพี่น้องประชาชน เอาไฟจุดเผาหลายหมู่บ้านนะครับ ตอนนี้พี่น้องชาวบ้านต้องหลบหนีออกไปจากพื้นที่ ที่รู้ว่ากองกำลังทหารมินองลายกำลังจะมุ่งหน้ามายังหมู่บ้านของเขานะครับ ก็เลยต้องอพยพหนีกันหลายหมู่บ้านด้วยกัน น้องๆเยาวชนพยายามจะสกัดกั้นทหารมินลายกลุ่มนี้ไม่ยอมให้เข้าไปในหมู่บ้านต่างๆนะครับ เวลาเข้าไปในพื้นที่ชอบไปทำร้ายพี่น้องประชาชนอยู่บ่อยครั้งนะครับ แต่ก็ยังเดินหน้าเข้าไปอยู่ในพื้นที่นะครับ น้องๆเยาวชนมีกันประมาณ 60 นาย แต่ทหารมินลายมีกันเกือบ 100 นาย พร้อมกับอาวุธหนักเข้ามาในพื้นที่นะครับ น้องๆเยาวชนต้องถอนกองกำลัง อาจจะไปวางทุ่นระเบิดไว้ตามข้างทางที่ทหารมินลายกลุ่มนี้จะออกมาจากพื้นที่นะครับ เข้าไปทำร้ายพี่น้องประชาชนอยู่อย่างหนักในพื้นที่เขตเมืองขินอูนะครับ พี่น้อง ยังไงค่อยติดตามกันต่อไปนะครับ ถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่สุภาพต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ